สวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ OT กันนะครับ หลังเลิกงาน ผมจะพาเพื่อนๆนี่มาเปลี่ยนดิน วัสดุปลูกของพลูระเบิดด่างนะครับ ที่ผมเอฟมาในราคาโจรนะครับ ซึ่งนะครับใบเล็ก ส่วนใบต้นเนี้ยผมจะทำการขยายนะครับ อันนี้จะเป็นไหลมันนะครับ ผมจะตัดได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 ต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะขยายพลูระเบิดด่างต้นนี้ได้ 6 ต้นยังไง มารับชมกันนะครับ มาทำการเทนะครับ ดูรากกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้สูตรของเขาจะเป็นใบก้ามปูนะครับ เพอร์ไลและกาบมะพร้าวนะครับ นะครับ รากไม่เยอะนะครับ อันนี้ต้องทำการอบนะครับ ผมทำการแกะเปียกมะพร้าวออกก่อน รากมันแทง กาบมะพร้าวอยู่ เวลาซื้อต้นไม้ทุกครั้งต้องเทดูรากทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้อาการของต้นไม้ ว่ารากน้อยรากเยอะนะครับ ครับต้นแรกนะครับ ต้นที่สองนะครับ รากไม่เยอะนะครับดูดิ ครับต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สามนะครับ ส่วนต้นนี้ไอ้ดินที่เขาใช้เพาะนะครับ อันนี้ก็ปุ๋ย 13 13 นะครับ เม็ดสีปุ๋ยละลายช้า เป็นไอ เพอร์ไล แล้วก็ใบต้นโกโก้นะครับ ที่เขาใช้เพาะอยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ หลังจากผมทำการเทนะครับ รากมัน รากไม่เยอะนะครับ 3 ต้น เรามาทำการปลูกกันนะครับ คือทำโป่งๆไว้ครับ เรารดน้ำรากมันจะไม่เน่า อันนี้จะเป็นกระถางใสนะครับ อันนี้ต้นแรก เราจะขยับออกมาหน่อยนะครับ เวลาเราปักเสาตรงเนี้ย มันจะได้มีเสาขึ้นไป ทำเสาง่าย ใครสนใจดินที่ผมทำการผสมก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ถุง ส่งไปขายนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมตั้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมคำนวณ ถ้าไปซื้อก็ เนี่ยครับเพอร์ไลหินภูเขาไฟเบอร์1เบอร์2นะครับ ซึ่งจะหาซื้อกว่าจะได้แต่ละถุงครับเดี๋ยวผมทำสำเร็จเลย เผื่อใครสนใจ เอาไปปุ๊บแบบเนี้ยเป็นชุดเลยเอาไปใส่แล้วปลูกได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ไม่ต้องไปแช่กาบมะพร้าวอะไรคือทำสำเร็จได้เลยนะครับสวยงามมาก ต้นแรกนะครับ อันนี้ต้นที่2นะครับ ใครอยากรู้ผลยังไงก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดต แล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าผมปลูก เป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีดูแล ผมเห็นมันสวยนะครับพลูระเบิด คือเวลาด่างเยอะๆจะสวยงามมาก เลยชอบมากกว่า นะครับต้นที่2สวยงามมาก อันนี้จะด่างเยอะหน่อยนะครับดูด่าง นะครับจะเห็นชัดเลย อันนี้จะเป็นเขียวฝั่งนี้ด่างนะครับ ใบอ่อนนะครับ ใบแก่ๆมันจะ เขียวกับเหลืองแยกกันเยอะมากชัดนะครับส่วนต้นนี้เรามาทำการตัดนะครับ